สวัสดีเช้าวันใหม่จ้าทุกคน ยังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้มีรายการจะพากันไปสวนสนุกกันครับผม ขี่รถไฟฟ้าไปทุกคน ประมาณ 10 กิโลว่างั้น ก็เลยจะมาเก็บมะเขือพวง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลือดออกแต่เช้าเลย <laughs> ไปเก็บมะเขือพวงพี่น้อง เก็บมะเขือพวงไป เพราะว่าทีมงานห่อคงห่อข้าวไปด้วยครับผม แล้วก็ทอดกงทอดไก่ แล้วก็ทำส้มตงส้มตำไปทานกันครับ แต่ผมก็ขาดไม่ได้ ผักอะ ต้องเอาผักไปด้วยครับทุกคน <laughs> ชอบทานไอ้นี่ มะเขือพวงครับ มะเขือพวง เพราะว่าเราก็ทำน้ำพริกทำอะไรไปเนาะ ทำน้ำพริกทำแจ่วไปครับ ก็เก็บผักหลายๆ อย่างไปครับทุกคน เก็บอย่างนิดอย่างละหน่อยไป ไปกินที่นู่นครับ วันหยุดก็จะประมาณนี้ครับทุกคน วันหยุดจะประมาณนี้ครับ วันหยุดมันอยู่แต่ห้องมันก็อุดอู้เนาะทุกคน เราก็ไปหาทำ หาคอนเทนต์ หาทำคลิปไปด้วยในตัวครับผม เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเราทำงานประจำเนาะครับเนาะ เราก็มาอาศัยทำแบบนี้เอาจ้ะทุกคน น่าจะโอเคแล้วแหละแค่เนี้ย เราก็ไปเก็บผักอย่างอื่นด้วยทุกคน นี่แค่นี้พอแล้วครับ แจ่มเลยครับแค่นี้ แค่นี้ก็กินได้หมดแล้ว ส่วนมากจะเป็นผมทานเยอะกว่าคนอื่น เพราะว่าผมชอบทานผัก บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม แดดกำลังออกเลยทุกคน นี่ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บอะไรอีกอะ เก็บพริกไปด้วย พริก นี่ ผักไปแกล้มสักหน่อย เข้าสวนเข้าไร่อีกแล้ว นี่ครับพริกขี้หนู เก็บไปสักหน่อย เพราะว่าวันนี้มี ได้ยินว่าพี่เขาจะเอาทอดไส้กรอกมาด้วย พอดีกินกับไส้กรอก พากันห่อกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปทานกันครับทุกคน พริกไป กำลังสุกแล้ว สุกก็มีเยอะแยะเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อยไปครับ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สวนสัตว์สวนสนุกดีกว่า ไม่ใช่สวนสนุกนะ เป็นสวนชิงช้านะครับ เป็นที่ท่องเที่ยว เป็นอะไรนี่แหละ ผมก็ไม่เคยไปสักที ครั้งแรกนี่แหละครับ อยู่ไต้หวันเนาะ โอเคจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกทุกคน คิดฮอดเด้อ